สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้2 ทุ่มตรงครับช่องตองพรพรหมครับ นำข่าวมาบอกครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่3 ธันวาคม 2567 ได้มีการโพสต์ของกระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวราวุฒิศิลปอาชาเปิดเผย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เปิดเผย รับอัตราใหม่วันไหนเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับเป็น 700 850 1,000 1,250 อันนี้จะรับอัตราใหม่วันไหนเบี้ยคนพิการพันทั่วหน้าเงินเด็ก600ทั่วหน้านี่ จะเริ่มรับอัตราใหม่กันในวันไหนชมและฟังรายละเอียดครับ โดยเมื่อวันที่3 ธันวาคม 2567 นะครับเวลา บ่ายโมง40 นาที กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.ได้โพสต์ข่าว หัวข้อบอกว่าวราวุธระบุพม.เร่งเดินเครื่องเพิ่มเบี้ย อุดหนุนเด็กคนพิการผู้สูงอายุคาดได้ใช้1 ตุลา 68 เมื่อวันที่3 ธันวาคม 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวว่าจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้เห็นชอบข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของคณะกรรมการส่งเสริม การจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการ และตนเองก็คือนายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เป็นรองประธานครับ สาระสำคัญของข้อเสนอดังกล่าวนะครับ กลุ่มเด็กและเยาวชนจะมีการปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นการให้เงินอุดหนุนแบบทั่วหน้าโดยไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้ของครอบครัว จากเดิม ครัวเรือนต้องมีสมาชิกที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับจึงจะได้ และ จะขยายอายุของเด็กให้ครอบคลุมเริ่มจากเด็กในครรภ์ ตั้งแต่4 เดือนถึง6 ปีจากเดิมนี่แรกเกิดถึง6 ปีนะครับ โดยได้รับเงิน600 บาทต่อคนต่อเดือนนะเท่าเดิม แต่ว่าให้ทุกคน เดิมเนี่ยให้เฉพาะครอบครัวยากจน รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อครัวเรือนนี่ ไม่เกิน100,000 บาทต่อคนต่อปีนี่ และเดิมเนี่ยให้ เด็กแรกเกิดถึง6 ปีต่อไปนี่ก็จะให้เป็นเด็ก อายุตั้งแต่อยู่ในครรภ์4 เดือนจนถึง6 ปีเลยให้600ทุกคนนะต่อไปนะครับส่วนกลุ่มผู้สูงอายุ จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันได นะจากเดิมเป็นอัตราใหม่ก็คือ 60-69 ปีเป็นอัตราใหม่เดือนละ700 บาท แล้วก็อายุ 70 ถึง 79 ปีเป็นอัตราใหม่ เป็นเดือนละ850 บาท แล้วก็อายุ 80 ถึง 89 ปีเป็นอัตราใหม่เดือนละ 1,000 แล้วก็ 90 ปีขึ้นไป เป็นอัตราใหม่เดือนละ 1,250 บาทนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้พิการ จะปรับเบี้ยความพิการเป็น1,000 บาทแบบทั่วหน้าทุกคนจากเดิมเนี่ยต่ำกว่า 18 ปีได้ 1,000 อายุ 18 ปีขึ้นไปได้ 800 ต่อไปก็จะเป็น1,000ทุกคน โดยนายวราวุธกล่าวว่าทั้งนี้กระทรวงพม.ได้วางแนวทางการขับเคลื่อนข้อเสนอดังกล่าว ในประเด็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการดังนี้เมื่อสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งมติครม.กลับมายังกระทรวงพม.ให้ทราบ พร้อม ความเห็นจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประกอบกระทรวงพม.จะดำเนินการพิจารณาในส่วน ของการจัดทำข้อมูลกลุ่มเป้าหมายในแต่ละกลุ่มได้แก่การจัดทำข้อมูลกลุ่มเป้าหมายเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการเพื่อให้ได้จำนวนกลุ่มเป้าหมายและงบประมาณที่ต้องใช้ในการดำเนินการ 2 ประชุมร่วมกับสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังสำหรับ แหล่งทุนในการดำเนินการและ 3 กำหนดแนวทางในการโอนให้กับกลุ่มเป้าหมายซึ่งข้อเสนอดังกล่าวเป็นข้อเสนอสำหรับการจัดสวัสดิการทั่วหน้า โดยการได้รับสวัสดิการ เป็นไปตามสิทธิ์ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องพิจารณา การจัดการเพื่อให้เข้าถึงสิทธิในแต่ละกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพสำหรับแผนการดำเนินการตามข้อเสนอดังกล่าวคาดว่าหากไม่ติดขัดในประเด็นใดต้นปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ประชาชนกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่ม จะได้รับเงินต่างๆ นายวราวุธกล่าวตอนท้าย โดยสรุปก็คือครับ นายวราวุธกล่าวช่วงท้าย ว่า กลุ่มเป้าหมายต่างๆ จะเริ่มได้รับเงินต้นปีงบประมาณ 2569 ต้นปีงบประมาณ 2569 ก็คือเดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปครับ สรุปก็คือเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นะครับปรับเบี้ยความพิการเป็นพันทั่วหน้าเงินเด็ก600ทั่วหน้า จะเริ่มได้เงินอัตราใหม่ ตามที่นายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.กล่าวก็คือ เริ่มต้นปีงบประมาณ 2569 ก็คือ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป จะมีผลบังคับใช้นะครับเพราะว่าวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี่เป็นวันแรกของปีงบประมาณ 2569 ครับก็รอฟังข่าวกันต่อไปครับว่าจะดำเนิน การแล้วเสร็จตามที่นายวราวุธศิลปอาชา พูดหรือเปล่าคือเริ่มอัตราใหม่มีผลบังคับใช้ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปหรือต้นปีงบประมาณ 2569 ครับ สวัสดีครับ